โอ้ย มันสว่างสดใส มันน่ารักเกินไป ไม่น่าเชื่อ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Bonnie's Bakery นะครับ หรือว่าร้านเบเกอรี่แสนอร่อยของคุณบอนนี่นะครับ เป็นเกมน่ารักสดใสนะครับ ซึ่งเขาเขียนตั้งแต่หน้าโหลดเกมเลยครับว่าเป็นเกมทำอาหารแสนอร่อยเสิร์ฟลูกค้า ซึ่งผมไม่เชื่อ <laughs> ผมว่ามันแปลกๆอ่ะ มันดูผิด tag มันมี tag horror อยู่นะครับ ซึ่งผมว่ามันต้องมีสักอย่างซ่อนอยู่ครับ ก็น่าจะสนุกนะครับเลยลองโหลดมาเล่นนะครับ อยู่ที่ว่าต้องกดเริ่มเลยไหมอ่ะ เดี๋ยวขอแต่ปรับแต่งอะไรนิดนึงก่อน setting มันน่ารักไปหมดเลยใน setting ก็น่ารักอะ CG คืออะไรอะอยากจะเล่นเกมโป๊มี CG ให้ด้วยไม่เอา เอาเป็นว่านี่คือคุณบอนนี่นะครับ เริ่มต้นใหม่ครับ ผมเพิ่งเปิดครั้งแรกเลยครับ แบบสดๆซิงๆอะนะครับ ขณะนี้บอนนี่กำลังกวาดพื้น แล้วก็ปัดฝุ่นจากหน้าต่าง วันนี้ต้องเป็นวันที่ยิ่งใหญ่แน่นอน เพราะลูกค้าน่ะก็ต่อแถวรอคิวอยู่ที่หน้าร้านกันหมดแล้ว หลังจากที่เธอเปิดประตูก็มีเหล่าลูกค้ามากมายเดินเข้ามา แล้วก็มีรอยยิ้มอย่างอบอุ่นเป็นการต้อนรับ แล้วก็มีลูกค้าที่เป็นมิตรเดินเข้ามา พร้อมกับทักทายบอนนี่อย่างเป็นมิตรอ๋อสวัสดีบอนนี่เพื่อนเก่า ฉันอยากให้เธอทำเค้ก red velvet แสนอร่อยให้ฉันนะ เธอจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดเธอจะแบ่งปันสูตรการทำ red velvet ของเธอให้กับฉันน่ะนะโอ้สวัสดีคุณหมี แหมคุณนี่ขี้แกล้งจังเลยนะ มันเป็นเรื่องปกติของเชฟแล้วนะที่จะไม่บอกสูตรลับของการทำอาหารน่ะ และเขาสองคนก็หัวเราะคิกคักกันฮู้ดูเหมือนได้เวลาไปอบเค้กแล้วนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bonnie's Bakery นะ ช่วยบอนนี่ในการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าที่หิวโหยนะ โอ้ดูเหมือนว่าคุณหมีจะไปนั่งแล้วนะ ดูซิว่าเขาต้องการอะไรวันนี้ ได้เลยเขาต้องการ red velvet cake นะ งั้นก็มาเริ่มอบกันเลยดีกว่า เออว่าแต่ฉันจะทำ red velvet ยังไงนะ red velvet นะครับทำการผสมส่วนประกอบตามนี้เข้าไปนะครับ ก็คือแป้งน้ำตาล นมไข่ และก็ไขมัน fat ซึ่งอาจจะเป็นน้ำมันหรือเนยผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาใช้คำว่า fat เลยแปลกๆหน่อย แล้วก็ red นะครับคือสีแดง ก็ทำการเอาส่วนประกอบที่ได้นะครับขึ้นรูปนะครับไปส่งเค้กก็ไปอบตามมันนะครับจำไว้ เอาเป็นว่าเริ่มต้นที่แป้งตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยนมวัว ไข่ ไขมัน และตามด้วยสีแดง โอเค คราวนี้ทำการผสมให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรูป อ๋อ ลากนี้มาใส่แบบนี้ อ๋อ เกมระบบลากด้วย คราวนี้ก็เอาไปอบ เป็นแบบนี้สินะ เหมือนเล่นเกมแฟตแบบเกมทำอาหารเมื่อก่อนเลยครับ แต่ว่าบรรยากาศน่ารักกว่านั้นเยอะเลยนะครับ ได้เวลาคลิกที่คุณหมีเพื่อเอาไปเสิร์ฟ โอเค เสิร์ฟอาหารแสนอร่อยให้ลูกค้าเรียบร้อย โชคดีจังเลยที่ลูกค้าคนแรกเป็นคุณหมีน่ะ ซึ่งเขามีความอดทนสูง ถ้าเกิดเป็นลูกค้าคนอื่นแล้วก็ความอดทนจะต่ำกว่านี้นะ งั้นวันถือว่าเริ่มต้นแล้ว ได้เวลาเริ่มทำงานจริงจัง ไว้เจอกันนะคุณหมี เออใช่ แล้วระหว่างกำลังรอลูกค้ามาฉันยังพอทำสักอย่างได้เหมือนกัน ฉันสามารถทำอาหารขึ้นมาเก็บไว้ก่อนได้ เพื่อจะได้เอาไปเสิร์ฟได้อย่างว่องไวไม่ต้องทำใหม่ ตรงนี้นี่เองเข้าใจละไปะลองทำสักอย่างสุ่มๆขึ้นมาก่อนนะครับ มีอยู่ 4 อย่างนะครับ Red Velvet White Donut Pastry แล้วก็ Meat Bun งั้นผมควรจะเตรียม Red Velvet นะครับ ดูจะเป็นอะไรที่เข้าท่า แป้ง น้ำตาล นี่ นั่น นู่น และนี่ mix แล้วก็ผสมเป็นแบบนี้แล้วก็ผสมเป็นแบบนี้โอ้ทำได้ไวกว่าที่คิดแล้วก็เอาไปใส่นี่เก็บเอาไว้โอ้นั่นลูกค้าเข้ามาแล้วดูเหมือนว่าเขาต้องการ meat bun แฮะ meat bun นะครับ meat bun ทำยังไงสอนหน่อยสิต้องการก็คือเอาแป้งกับไข่แล้วก็นมนะครับไปผสมกันเอาเนื้อเข้าบนเขียงแล้วก็หั่นเอาโดที่ปั่นแล้วไปผสมกับเนื้อแล้วก็ไปอบโอเคไม่ยากครับตรงนี้นมและไข่แล้วก็ผสมเอาเนื้อขึ้นมาทำการสับแล้วก็เอานี่ออกมาผสมเข้าไปด้วยกันแล้วก็เอาไปอบ โอเคเฮ้ยเกมไม่ยากนะ เล่นได้อยู่นะสบายๆเลยได้เวลาลุยต่อ อ๋อออเดอร์น่าจะเป็น pastry นะครับขนมปิ้งใช่ไหมหน้าตาแบบนี้ ซึ่งขนมปิ้งตรงนี้นะครับทำไม่ยากก็คือใส่แป้งน้ำตาลไขมันนะครับเอาไปบี้ให้แบนแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปอีกแป้งน้ำตาลไขมันโอ้เกมมันจะ <laughs> น่ารักอย่างนี้ทั้งเกมเลยหรือเปล่าอ่ะ บี้ให้แบนเติมไขมันเข้าไปแล้วก็เอาไปอบ เหรอครับ มันก็ดูน่ากินแต่ก็แปลกๆแต่ก็ได้อยู่นะครับโอเค จบอีกหนึ่งเคสต่อไปเฮ้ยทำไมขนมนี่ผมไม่รู้จักนายกินอะไรเนี่ยต่อไป white donut นะครับก็ผสมแป้งน้ำตาลนมไข่ไขมันเอาไปวางบนเขียงแล้วก็รีดให้แบนครอบให้กลมแล้วก็ตามนั้นเริ่มต้นจากแป้งน้ำตาลนมไข่ไขมันแล้วก็ mix ซะนะครับแล้วก็เอามาวางไว้บนเขียงรีดให้แบนแล้วก็ตัดพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเอาไปอบแล้วค่อยเติมหน้าด้วยสีขาวก็คือน่าจะเป็นไอซิ่งมั้งครับอบเสร็จแล้วโรยด้วยสีขาว โอ้เพลินนะเพลินดีเพลินดีเพลินดีน่ารักดีโอ้เสร็จแล้วโอ้ดูเหมือนว่าเธอจัดการได้ดีมากๆเลยนะแต่ดูทรงแล้วว่าสต็อกของเธอน่าจะร่อยหรอลงไปมากเลยละสิมันก็ร่อยหรอลงไปจริงๆแหละนะก็ยังโชคดีนะที่เธอได้เปิดร้านเบเกอรี่อ่ะฉันไม่เคยคิดเลยว่าเราอยู่ในย่านที่อันตรายขนาดนี้มันน่ากลัวผู้คนก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนก็พวกเขาถูกลบหายไปซะเฉยๆเลยโอ้มันก็น่ากลัวจริงแหละนะเอาเป็นว่าระวังตัวไว้ด้วยนะคุณหมีเธอเหมือนกันนะบอนนี่ไว้เจอกัน บ๊ายบาย คุณหมีออกจากร้านไปแล้วบอนนี่ก็ทำความสะอาดร้านงั้นก็ได้เวลาไปเตรียมวัตถุดิบสดใหม่ดีกว่าก็น่าสนใจนะครับก็น่าสนใจดีเล่นจนลืมแล้วเนี่ยว่า มึงคัดกันอย่างนี้เลยอยู่เชี่ยเชี่ย
พวกเราโชคดีนะ ที่เหมือนเธอจะเอาคนอื่นไปแทนเราแล้ว นายยังขยับไหว นายยังมีโอกาสหนีรอดนะ นายยังสดใหม่อยู่ นายยังหนีรอดได้ ในขณะที่คนอื่นๆนั้นไม่น่ารอด ฟังฉันนะ หาโน้ตของบอนนี่ให้เจอ รักษาตัวเองให้รอด เธอน่าจะเก็บไว้อยู่ ถ้าเกิดนายหาโน้ตของเธอเจอแล้วก็ นายอาจสามารถเปิดประตูหนีรอดไปได้ อย่าปล่อยให้เธอเจอนายนะ อย่าปล่อยให้เธอได้ยินเสียงของนาย ราตรีสวัสดิ์แล้วก็โชคดี
ให้ตายเถอะนะคอกูระเบิดแล้วเนี่ยอยู่ๆเกมก็ปิดฟิลเตอร์อยู่ที่ว่านั่นโน้ตเหรอเชี่ยบอนนี่กูน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นั่นโน้ตกด E เพื่ออ่านโอเคอ่านหน่อยสิวันนี้เป็นวันแรกที่ฉันเปิดร้านขนมอบนะซึ่งเป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยและฉันก็รู้สึกประหม่ามากๆแต่ในไม่ช้าก็มีลูกค้า2คนเข้ามาเขากินอาหารของฉันเขาดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่บางทีฉันอาจจะแค่คิดมากไปเองก็ได้ใช่ฉันแค่คิดมากไปเองแหละ เอ๊ะนั่นเมื่อกี้อะไรอะครับเมื่อกี้บอนนี่เหรอ ตัวเบอเริ่มเทิมเลยครับจุดนี้มี น่องขาอันใหญ่โอ้เนื้อพายเนื้อโชคดีที่ผมไม่ได้เสิร์ฟเนื้อนะครับเท่าไหร่อันนี้เอกสารอีกฉบับ อ่านได้ละ เมื่อกี้อะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเราโอ้ย เชี่ยน่ากลัวจัดเลยบอนนี่กำลังกวาดพื้นปัดฝุ่นที่หน้าต่างวันนี้เป็นวันดีมากๆเพราะลูกค้าจะเข้ามาข้างในร้านคุณหมีเข้ามาอีกรอบนึงพร้อมกับรูปหลังบอนนี่สวัสดีรอบนี้คือคุณหมีอยากจะเอาเค้กกลับไปกินบ้านเหรอแล้วก็รู้เลยไหมด้วยความที่คุณเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งอ่ะฉันจะใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ที่สุดให้กับคุณเลย ฉากจบหนึ่งวัตถุดิบสดใหม่ถ้าโดนฟันตายข้างล่างคือจะแบบนี้เลยแล้วผมจะ restart ยังไงผมไม่อยากเล่นทำเค้กใหม่แล้วผมอยากไปจุกที่ห้องใต้ดินน่ะเอ้ยไม่เอาเปิดร้านเค้กกันนะอูดีหน่อยจุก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  ถ้าเกิดผมเจอบอนนี่ผมวิ่งกลับมาในกรงตัวเองนะครับอ๋อบอนนี่น่าจะไม่ทำอะไรมั้งครับงั้นผมเก็บ speedrun speedrun ปูนปูนเชียน่ากลัวจริงคนถือปังตอแล้วนะคนถือปังตอน่ากลัวที่สุด อันนี้อ่านข้ามมาที่4นะครับแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับสัปดาห์ที่4แล้วหลังจากที่พยายามเปิดร้านขนมอบทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นเลยกระต่ายน้อยเนี่ยฉันใช้เวลา6ชั่วโมงในการพยายามรักษาอาการบาดเจ็บของเขาแล้วแต่เหมือนเขาจะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆเธอยังคงรู้สึกวิตกกังวลแต่ฉันพยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะแต่เหมือนจะยังไม่มากพอฉันหวังว่าเธอจะอาการดีขึ้นฉันจะพยายามให้มากกว่านี้ ถ้าตอนที่4แบบนี้ผมว่านะอันที่5และ6น่าจะกระต่ายตายแล้วได้ลิ้มรสว่าการทำให้ร้านอาหารขายดี คือการเปลี่ยนมาใช้วัตถุดิบ เป็นเนื้อ ของสัตว์ที่สดใหม่ กูอยู่นี่อยู่นี่ไม่เอาไม่รู้ไม่เอาไม่รู้ไม่เกี่ยวผมอยู่ในที่ของผม คุยหน่อยดิ ฮะนั่นนายเขาจะทำอะไรเน่ะจริงๆแล้วเน่ะฉันไม่แปลกใจเลยนะนายน่ะเป็นคนที่ทำตัวแปลกๆตลอดเลยที่เบเกอรี่แห่งนี้แต่เหมือนว่านายจะคิดถูกนะที่นายสงสัยที่แห่งนี้ฉันขอโทษด้วยจริงๆ เราเป็นคนที่สงสัยสถานที่ของบอนนี่ในขณะที่คนอื่นหลวมตัวมาแล้วก็ทำไมบอนนี่แอนิเมชันแม่งดูสมจริงยังเลยวะ น่ากลัวเชี่ยๆเลย ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่อย่าทำฉันอย่าทำฉันฉันอยู่ในที่ของฉันได้บทที่3นะครับเข้าสัปดาห์ที่3มาแล้วแต่ก็ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยในอีกไม่ช้าฉันคงต้องปิดร้านแล้วจริงๆนะเนี่ยไม่มีใครสนใจขนมอบของฉันเลยแล้วทำไมฉันถึงต้องสนใจด้วยล่ะแต่แล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมีใครสักคนเคาะประตูอยู่หน้าร้านของฉันเป็นคุณกระต่ายที่มีบาดแผลบาดเจ็บหนักมากทั้งหมด2แผลฉันยอมให้เขาเข้ามาข้างในร้านเพื่อเข้ามาพักผ่อนและรักษาไปต่อบท4นะครับว่าก็ไปตามนั้น ต่อไปไปหา paper อันอื่นตรงนี้เรามาครบหรือยังนะ ตรงนี้เก็บแล้วนะ ตรงนี้เก็บแล้วใช่ มีประตูต้องการโค้ด และไฟก็ติดให้เองเหมือนชี้ชวนให้เราเข้าไปข้างใน พร้อมกับโค้ดอีกหนึ่งอัน เก็บปั๊บ แล้วก็ เก็บอีกอันละกัน อย่าหิวน็อตอย่าหิว กลับไปในหลุมตัวเองก่อน กลับไปรูตัวเองก่อน เชียร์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 อยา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 ต่อไปนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงดี เป็นหยดเลือดนะครับ จนถึงอันที่ 5 นี่ก็เข้าสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะ ฉันตัดสินใจเปิดร้านเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีลูกค้าเดินเข้ามาในร้านของฉัน ก็ถามฉันว่านี่มันกลิ่นอะไรมันหอมเหลือเกิน สิ่งเดียวที่ฉันมีเตรียมไว้ในวันนี้ก็แค่ขนมปังเองนะ แล้วเขาก็ไปตามเพื่อนอีก 5 คนเพื่อมากินขนมในร้านของฉัน ฉันรู้สึกมีความสุขมาก และขนมปังของฉันก็ออกมาดีสุด เขาบอกว่าเขาจะไปบอกเพื่อนเขาอีกมากมาย ให้มาที่ร้านของฉัน ฝันฉันเป็นจริงแล้ว ใช่ ฝันฉันในที่สุดก็เป็นจริง และโค้ดอยู่ตรงไหนวะ โค้ดอยู่ตรงไหน How ผมจะเข้าไปในห้องนั้นยังไง How ถ้าผมกระแทกให้แรงล่ะ ถ้าผมกระแทกให้แรงกว่านั้น มันขยับไหมอะ ขยับขยับขยับ วิ่ง โอเค เรียบร้อย โอเค ดัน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 ต้องเป็นอย่างนี้ เข้าใจละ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  อุ้ยเนื้อก้อนใหญ่ ใหญ่โต โตมาก โอเค อ่านแป๊บ อ่านกันตรงนี้แหละครับ นี่มันก็เข้าสัปดาห์ที่2แล้วนะหลังจากที่ฉันเปิดร้าน ฉันมีสต็อกมากมายแล้วก็ไข่เข้าใหม่วันนี้ ฉันซื้อของทั้งลังด้วยเงินจำนวน9ดอลลาร์เท่านั้น มึงเห็นกูเหรอ จุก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 วิ่งจุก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 วิ่ง ไม่เกี่ยวกันผมเข้ามาแล้ว ไม่เกี่ยวนะครับ เมื่อกี้ภาพลวงตา อ่านแป๊บนะครับ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย แต่สิ่งที่แย่ยิ่งกว่าคือถึงหาของได้ถูกแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านของฉันเลย ปัญหาคือว่าผมได้ paper ทั้งหมดแล้ว 6 ไปครับ ถ้าผมนับ 6 9 2 6 6 9 2 6 5 6 9 2 6 5 โอเค เว้ยตกใจเชียเอ้ย R E อย่าเพิ่งบักตอนนี้สิปุ่ม six how how เมาส์เมาส์เมาส์กลับมาก่อนลูกพ่อ บักบักบัก <laughs> อย่าทำกูกูกลัวแล้วอย่า เฮ้ยบักโคตรเยอะผมบอกแล้วคนน่ากลัวที่สุดนะครับ ถ้าอันแรกเป็น6อะนะก็โอเค เชียเป็น5เหรอกูต้องเก็บใหม่หมดเลยอยู่5 3 9 5 3 9 4 5 3 9 4 8อย่าบักนะมันกูขอร้อง5 3 9 4 8 <laughs> ไม่เท่าไหร่คุณออกมาจากร้านเบเกอรี่ของบอนนี่ได้ ในที่สุดคุณก็ไปอิสระจากสถานที่ที่น่าสะพรึงแห่งนั้น คุณกำโน้ตที่คุณเก็บไว้ในมือไว้แน่น คุณคิดว่าคุณจะได้ใช้มัน ใช่มันเป็นของล้ำค่ามากๆ บอนนี่หลังจากที่เปิดร้านขายวันนี้อย่างสำเร็จดี เธอก็ฮัมเพลง อย่างมีความสุขด้วยความที่วันนี้เธออารมณ์ดีมากๆเธอเลยตัดสินใจว่าการเตรียมของวันพรุ่งนี้นั้นไม่เอาอะไรมากแล้วกันเราหนีออกมาได้เราเลยไปบอกเหล่าบรรดาชาวเมืองเกี่ยวกับเรื่องราวของบอนนี่สิ่งที่เธอทำทีแรกไม่มีใครเชื่อสิ่งเราฟังเลยจนกระทั่งเราหยิบสักอย่างขึ้นมาเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยทำให้เราหนีออกมาสถานที่แห่งนั้นได้ชาวเมืองช็อกมากเมื่อได้ยินเรื่องที่เราเล่าบางคนน่าปฏิเสธในขณะที่บางคนตกในความสะพรึงกลัวมันเป็นไปได้ยังไงกันงั้นอาหารที่เรากินไปตลอดเวลาก็ในขณะที่ชาวเมืองกำลังเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆบอนนี่ได้รู้แล้วว่าตอนนี้เธอพลาดแล้วเธอไม่เหลือเวลาในการทำความสะอาดร้านเธอเลยตัดสินใจที่จะวิ่งหนีออกไปและตอนนี้ชาวเมืองก็ล้อมร้านเบเกอรี่ไว้หมดแล้วเขาพยายามที่จะตามหาบอนนี่หรือให้บอนนี่ออกมาแสดงตัวพวกเขาพังเข้าไปในร้านและมองดูรอบๆว่าบอนนี่ยังอยู่ในที่แห่งนี้หรือเปล่าแต่เขาก็ไม่เจอใครเลยเหลือเพียงแต่หลักฐานที่เธอทิ้งไว้เท่านั้นบอนนี่นั้นจากไปตลอดกาลไม่กลับมาอีกเลยฉากจบที่2ใน5 Escape มี5ฉากจบเลยเหรอเกมนี้ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าผมลองทำให้ร้านเจ๊งล่ะน่าจะเป็นฉากจบหนึ่งมั้งอ่ะลอง โอเคอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็ จะ จบ ฉากจบที่5บิงกัส What the hell แล้วคือยังไงอ่ะ ก็ฉากจบที่5นะครับ ไม่เข้าใจแสดงว่าต้องไป night time นะครับแล้วก็ลองไม่เก็บโน้ตดูว่าจะเป็นยังไงโอเคไม่ยาก3 4 3 4 2 3 4 2 5 3 4 2 5 1 3 4 2 5 1ไปไม่เก็บหลักฐาน ไม่เชื่อแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่พูดจาลอยๆออกมาเราหนีออกมาจากเบเกอรี่ของบอนนี่ได้เราวิ่งกลับไปบอกชาวเมืองถึงสิ่งที่บอนนี่ทำแต่ว่าเราไม่ทันได้สังเกตว่าโน้ตที่เราได้หยิบมานั้นมันหลุดหายไปตามสายลมที่เราวิ่งมาบอนนี่ได้เหลือบไปเห็นว่าคุณกำลังหนีออกไปจากร้านของเธอและก็เห็นว่าคุณวิ่งเร็วเกินกว่าที่เธอจะไล่ตามทันพอบอนนี่เห็นแบบนั้นบอนนี่ได้ใช้เวลาของวันที่เหลือในการจัดการกับวัตถุดิบของเธอทั้งหมดเธอจะรู้สึกดีเสมอถ้าเกิดเธอทำความสะอาดห้องใต้ดิน และเธอก็ลงไปที่ห้องใต้ดินเพื่อจัดการงานให้เสร็จสิ้นแล้วก็ไม่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านอะไรนะเธอจะบอกว่าบอนนี่เป็นคนทำหรอนี่แกล้งกันเป้าเนี่ยเฮ้ยกล้าพูดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันแล้วชาวเมืองก็ไม่สนใจกับคำที่คุณพูดเล่าไม่มีใครเชื่อคุณเลยและเขาก็เรียกคุณว่าไอ้คนโกหกนับแต่วันนั้นมาคุณก็อยู่ในความกลัวและความวิตกและก็อยู่ห่างไกลจากเมืองต้องสาปนี้ถึงแม้ว่าคุณจะออกจากเมืองนั้นมาแล้วก็ตามคุณก็ยังมีความรู้สึกว่ามีใครสักคนมองคุณอยู่ หลักฐานไม่หนาแน่นพอแล้วก็ฉากจบที่4ใน5นะครับเฟียนะครับว่าบอนนี่กำลังมองอยู่ งั้นอีกอันนึงคืออะไรอ่ะ ผมเพิ่งเห็นนะครับว่านี่เป็นแอนิเมชันของบอนนี่นะครับ ซึ่งบอนนี่ไม่น่าจะหงายได้นะครับ แปลกๆ เนี่ย แสดงว่าผมต้องทำสักอย่างได้ปะครับ เป็นความลับสักอย่างว่าผมไม่รู้นะครับ อะไรคือเลข2ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ที่ซ้ายล่างเป็นตัวเลข5อยู่ สุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แสดงว่าผมต้องอยู่ในหน้าฉากจบให้นานๆ เพื่อเช็คว่ามีตัวเลขอะไรขึ้นมาหรือเปล่า 5 1 อย่างนี้ใช่ไหมครับ งั้นผมไปเก็บฉากจบ3ก่อนดีกว่ามั้ง ตอนนี้ผมขาด3 ผมทำถูกปะเนี่ย ผมเสิร์ฟแบบไม่ผิดพลาดเลยอะแบบดีสุดๆไปเลยนะครับเนี่ย เห็นบอกว่าถ้าเกิดผมทำได้ดีมากๆอะนะ ตอนผมออกมามันจะเป็นอีกฉากจบหนึ่งแบบไม่ผิดพลาดเลยอะ ต่อไป 14542 14542 อันนี้คือ นี่มันก็นานมากแล้วนะ หลังจากที่เราหลบหนีมาได้ในสถานที่ที่แย่แบบนั้นน่ะ สิ่งที่เราได้เห็น สิ่งที่เราได้ยิน มันยังตามหลอกหลอนเราอยู่เลย เราอยากแสดงให้ชาวเมืองได้รู้ว่าแท้จริงแล้วบอนนี่เป็นยังไง แต่ว่าเราน่ะไม่มีหลักฐานมากพอที่จะลดความน่าเชื่อถือของเธอลงได้ วันนั้นคุณไม่ทันได้สังเกตว่าโน้ตที่คุณหยิบมามันหายไปขณะที่คุณวิ่งหนีในความกลัว คุณคิดว่าคุณจะพยายามพังเข้าไปร้านเบเกอรี่เพื่อขโมยหลักฐานให้มากพอเพื่อโน้มน้าวชาวเมือง แต่ว่าคุณก็คิดอีกว่าบอนนี่จะยอมให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆหรอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอรู้ว่ามีใครบางคนหนีออกมาได้โอ้แล้วเรากลายเป็นคนที่ creepy กว่าเก่าแล้วครับ และในตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตในสถานที่ที่ไม่มีใครรู้ คอยจับตามองดูว่าสัตว์ประหลาดตนนี้มันจะเป็นยังไง คุณรู้ว่าทางเดียวที่คุณจะเก็บหลักฐานได้ คือการจัดการเธอในขณะที่เธอกำลังเก็บรวบรวมวัตถุดิบ คุณหยิบกล้องถ่ายภาพขึ้นมากำไว้แน่น รอในจังหวะนั้นที่เธอเริ่มโจมตีเหยื่อ ฉากจบที่ 3-5 รอคอย ก็คือว่ารอคอยแต่ก็ไม่ได้ถ่ายสักที อย่างนั้นเหรอ อันนี้ขึ้นเลข3นะครับผมต้องลองไปใส่ในห้องใต้ดินไหมครับป่ะ อาจจะเกี่ยวนะ เพราะว่าเป็นที่ที่ใส่โค้ดได้ ลองดูดิ อยากรู้อยากลอง อยากรู้อยากลอง อ้าว กด 51322 กด โอเค โอ้ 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 มีดเหรอ อู้ ฮะกลายเป็นเกมต่อสู้เฉยเลย อ๋อ สู้ไหวเหรอ โอ้ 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 เราช่วยคุณหมีออกมาได้ คุณได้พาคุณหมีนะครับที่ไร้แขนขาออกมากับเราด้วยพอเราเปิดประตูมาแล้วกลิ่นแห่งเลือดกลิ่นแห่งเนื้อกลิ่นแห่งทุกสิ่งนั้นมันเหม็นออกมาจากห้องต้องสาปนั่น
ขอบคุณนะ
เสียงนี้ลอดออกมาจากปากของคุณหมีที่อ่อนแอเหลือเกินและชาวเมืองก็ได้ช็อกเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเรื่องที่คุณเล่ามีบางคนที่ปฏิเสธแต่มีหลายคนที่ตกในความหวาดกลัวมันเป็นไปได้ยังไงกันและชาวเมืองก็ได้พาคุณแล้วก็คุณหมีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วคุณก็เริ่มสบายใจและคิดว่าเนี่ยมันจบแล้วจริงๆในขณะที่เราจ้องมองไปที่คุณหมีที่กำลังบาดเจ็บนั้นคุณก็ได้มองไปนอกหน้าต่างเพื่อมองไปหาชาวเมืองที่น่าจะกำลังรวมพลไปที่บ้านบอนนี่ละมั้งชาวเมืองกลุ่มใหญ่ได้ไปยังร้าน Bonnie's Bakery เพื่อเข้าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด Secret Ending ฟรีนะครับผมฉากจบลับนะครับเป็นอิสระสรุปแล้วเราไม่ใช่สัตว์เหรอครับในเมื่อทุกคนเป็นสัตว์หมดเราเป็นชายชุดดำนะครับผมก็นึกว่าเราจะเป็นแบบเป็นหมีเป็นหมาเป็นอะไรสักตัวหนึ่งนะครับแต่ทุกคนเนี่ยเป็นแกะเป็นแพะเป็นกระต่ายเราเป็นชายชุดดำนะครับก็คือจบสิ้นใช่ไหมครับและนี่คือ Bonnie Bakery นะครับทุกคนร้านขนมอบแสนอร่อยของคุณบอนนี่นะครับสุดท้ายแล้วนะครับวัตถุดิบนะครับแสนอร่อยนั้นก็มาจากสิ่งมีชีวิตนะครับสุดน่ารักคือชาวเมืองนั่นเองนะครับใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับมีตรงไหนที่ผมตกหล่นตรงไหนที่ผมพลาดท่าตรงไหนที่ผมไม่เข้าใจแต่ผมเชื่อว่าน่าจะครบถ้วนนะครับแต่เกิดมีบอกให้ที่คอมเมนต์นะครับจะลงไปอ่านเกิดดูแลชอบกันอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูถ้าดูมาถึงขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ลงไปกด sub คุณลืมเหรอครับลงไปกดนะครับ <laughs> เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ ไม่น่ามีฉากจบลับละมั้งมีก็ มีครบแล้ว เอ๊ะเพิ่งสังเกตเห็นแฮะว่าผมกดมีดได้ด้วยเอ๊ะวัตถุดิบเริ่มเหลือน้อยแล้วนะดูเหมือนว่าได้เวลา ฮะ ฮะ บันนี่ปรากฏตัวโอเคได้ว่าเราไปข้างนอกน่าจะมีวัตถุดิบที่มีศักยภาพสูงรอฉันอยู่ การที่ชื่อเสียงโด่งดังนั้นมันแย่หน่อยนะเพราะว่าคนน่ะเอาแต่จ้องมองฉันแล้วก็จำฉันได้ฉันเข้าใจนะว่าพวกคุณรู้สึกยังไงคุณคงอิจฉาละสิที่ร้านเบเกอรี่ของฉันน่ะออกมาดีมากๆเลยแต่คุณจะเล่นจ้องฉันแบบนี้ตลอดไม่ได้นะไอ้เจ้าพวกวัตถุดิบบ้าบองั้นตอนนี้ต้องเลือกแล้วสินะ Bonnie Bakery DLC มาเร็วๆนี้ เชี่ยอะไรวะ อะไรดี